กิจกรรมสวดมนความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสองพัทลภภูภูรหัส036ครั้งที่61วันที่4มีนาคมพศ5 6 8บัตรบัดนี้วันที่4มีนาคมพศ2,568เป็นครั้งที่61 ข้าพระเจ้านายสมพงศ์พัฒารัตนานนนพันาภูภูะหัสสูตรสามหกขอถวายเสียงสวดสายายพระสูตรพระผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมัตาจักกวาเรสุอัตาคันชนุเทวตาสัทธรมังมุนีราชสะสุนันตุสักขะโมกขางสักเคกาเมีจะรูเปสรีสิคราตเถจันทลิกเขวิมาเนทีเปรัเถจาคาเมตรุวานะขหะเนเคหาวัตถุมหิเขตเตทุมาจจยันตุเทวาชระทละวิมาวิสะมวิสะวิสเมยักขะ คันทัพพนาคาตินต,ติทันตาสันติเกยังมุนีละมุนีวาราวะจจานาังสาธโวเมสุนันตุธรรมมัสสวนากาโรอายัมพะพันตาธรรมมัสสวนากาโรอายัมพะันตาธรรมมัสสวนากาโรอายัมพะันตาบทที่สองบทสวดพระตนะาไตาอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชิยามะอิมินาสกาเลนะ ธรรมังอาภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังคังอาภิปูชยามะบทที่สามบทคาพัะตนัตัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวาตังพิวาเทมิสวกขาโตพระกวาตาธโมธรรมังนมัสมิสุปัิปันโนพระกวาโตสาวกสังโคสังคังนมามิ บทที่สี่บทสวดนำมกาสิทธิคถานะโมตสะกัะโตละโตสัมมาสัมพุทธัสสะละโมตสะกัะโตละโตสัมมาสัมพุทธัสสะละโมตสะกัะโตละโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสรณะคาภะไตสรณะคามาปาถุตังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธรรมังสรณังคัจฉามมิิตตยััปสงฆัังงสรณคัจฉามิ บทที่6บทสวดสัจจกอริยาคถานัตทิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจาวันะโสทิเมหวนตุสัพพทานัตทิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจาวัฒเโสทิเมหวนตุสัพพทานัตทิเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจาวัฒเโสทิเมหวนตุสัพพทาบทที่7บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสกเกสุวิหารติกปิยร์ละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิคูสังเขนะสิทธิงปัญจะมัตเตหิพิกูสัตเตหิสเพเทเหวาวาอราหารันเตหิตาสหิจารุกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตานางทัษณะยังพิคูสังคัญจะอาคโถจะตุนนางสุทาวาสนิกานางเทวานางสัตตะเตาทาหสิอายังโหพระควาจัะ ภักเกสุวิหาราติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิคูสังเคะสิทิงปัญจมตเตหิพิคูสเตหิสพเพเหวะอาราหันเตหิทาัสหาิจะโรกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติปะควันตานางทัศนายพิคูสังคันจาย,ยันูมะไมายามปิเยเยนะปะควาเตนุสังกะเมยามะอุปะสังกับนิตะต,ต่างภะขวะโตสันติเกปัจเจกะคา,าถา าเสยยามาติอกโาถตาทเทว,วตาเสยยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสมินเชยยะเอวะเ,เมวะสุทาวาเสสุอันตรหิตาพระควะโตปุระโตปาตุระหังสุอะคาถตาทเทว,วตาพรวันตานางังอภิเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิทาโขเอกาเทว,วตาพระควะโต สันติเกอิกมังคถาอาภาสิสะมหาสามมโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอัคคะตัมมะอิมังธรรมะสะไมยังทักขิตาเยวะอาปาราชิตะสังคันติอคโออาปาราเทว,วตาพระวาโตสันติเกอิกมังคาาังอาภาสิตัตละภิกขโวสมาทนาหังสุติตังอัต,ตโนอุชุกกะมะกังสุสาระ ทีวะเนตานิขะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันธิตาติอัคโธอปา,าราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีขังอินทากขีลังโอหันจะมะเนชาเตจะรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุตันทา สุสูนาคาติอกขโตอปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนนังขตาเสนะเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังอปาริภูเลสันติติอากขโตภควาภิกขูอามันเตสิเยปูเยนาภิกเวทเศ ทัสสะสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหติตถาคตังทัสสะนายาพิกูสังคันจะเยปิเตภิกเวอเหสุอัติตมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธทาเตสัมปิภควันตานังเอตตาปรามาเยวเทวตาสันนิปฏิตาเหสุเสออยยะถาปิหมายังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาตคะมัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ คาเตสัมปิภควันตานาังเอตปรมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิจิกิษสามิภิกเวเทวกายนานังนามานิกิตายิสามิภิกเวเทวกายานามานิเทติสามิภิกเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังนามาสิกะโรธาพาสิสามิติเอวันภพันเตติ โเตพ,พิกขพภะควะโตปัจจัสสุภะควาเอตะทะโวจะส,สิโลกะมนุษย์กัสามิยัตถุมาตตััสติตาเยสิตา,ส,ตา,ส,ตาสิริคัพะรังปะ,ปะหิตตตาสมาหิตาปุตูิสีหาวะลินลีนาโลมาหัางสาพิสัมพุนโนโอ โอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสสนนามะนาวิลาพิยโยปัญจสเตนัตตวาวเนกาปิรวัถเวตโตอามันตยิสัทาสาวเกศาสนละเตเทว,วกายาภิกันตาเตวิชานาทาภิกโอเตจะอาตปะมัคลุงสุตวาพุทธาสสาะสนังเตสามปาตุระหุยานังอามานุสานะทัศนังอเปเกสตา,สามัทขุงสหัสังอตอะทะ ตตลิงสต mm. ังเอเกสหัสานางอมานุสานามัทฐสุงอเปเกกนรธามัทฐคุงทิสาสภาพุทธาอาหงตัรจะสภังอภิยายาวิวัคิตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัตตาสาวเขศาสนและเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิขโวเยโวหกิตยิสามิขิลาหิอนุปปพโสสัตตสหัสสาวายัขาทุ่มมากาปิรวัตถวา อิทิมะโตชุติมะโตวันนาวันโตยัสัตสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางชาสาสาเขมาวตายักขานานตะวันนิโนยที่มันโตชุติมะโตวันนาวันโตยัสตสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางสาตาคิลาสติสาหัสายักขานานตตวันนิโนยที่มันโตชุติมะโตวันนาวันโตยัสัตสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวันาง อิเจเตโสทัสสาสายขานานตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสินโนโมทมานาวิกามุพิกุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจะสตายักขานานตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมทมานาวิกามุพิกุนังสมิติงวะนังกุมพิโลราชาฆะฮโกเวปุลส萨นิเวสานังพิยโยนังสตาหัสายักขานังปายิปุ ยูปาสติทุกภูมิโล pues ราชาคโกโสปาคะสมิติงว่านังปุริมันจะที IR ่สังราชาทาตารัตโถปสาสติคันทัพทานังอาทิตมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระโออินทนามามหาภรรย์ที exist. ่มันโตสติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมธมานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านังทักขินันจะที่สังราชาวิรุษโถตัปปะสาสติูมิทันทานังอาทิตมาราชายัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพระโอินทนาามาภะพาลาอติติมันโตสติมันโตว,วันนาว,นาวนันโตยะสัตสีโนโมทมาณาพิกามุงพิกุนังสมิติงวันังปัณปัญชิมันจะทิฏสังราชาวิลูปัคโศปัสสะสตินาคานางอาทิติมาราชายะสัตสีโนปุตตาปิตัสสะพระโอินทนาามาภะพลาอิติมันโตสติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทมาณาพิกามุงพิกุนังสมิติงวันัง ปุณตาัญจ่กที่สังราชากูเวโลตปปะสาสติยักขานังอาทิปติมหาราชายาสสัสสิโสปุตตาปีตัสสะพระโอินทนาามามภะราอิทิมโตสติมโตว,วันนาวันโตยัสสินโมทมานาพิกามูพิกุนังสมิติงวะนังปุลิมาทิสังทตัตตัตโถทักขิเนวิลุทธโกปัชิเม,มานาวิลูปะโคกูเวโลอุตตรังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาธันทันลามานาอัทังสุ วนเนกาปิลวัตเวเตมายาวิโนโทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายาคุเทนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโทจะก,กินนุขันทุนิขันทุจะปาปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตะเสโนจะคันทัพโภมโทราชาชนโอสโพ อาคูปัญจสิขโขเจวติมาพะรูสุริยาวัชสาเอเตวัจันเจจะราชานโนคันทัพพาสหาราชุภิโมทมานาพิกามุงพิภูนางสมิติงกนังอาถาคูนาสัทธนาสภานาคาเวสาราสหาชาสหาชาัดจักกากรรมศาส,สนาตะราอาคูปายาคาสหายาทิพิยามุนามาทัตรัฐาจะ อคูนาคายัสติโนเอลาวันโนมหานาโคโสโปาขะสมิติงวะนังเยนาคราเฉสหาัสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักรคูเวหายะเตวนะมัชชาปตาสจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังพระอะยันตานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมามากาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปปะวะ วะยันตานาคาสุปนานสารณะมากังสุพุทธทางชิตาวิชิระหัดเทติสมุททางอสุลาสิตาพาตโรวาสเวเสเต,เตอิทิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาธิสมาอสุลาธานะเวคขสาจิตตะเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสะสัตัญจะผลิพุตานาังสัพเพเวโล จะนามากาสันในหิตวาพลิงเสนางลาหุพัฒมุปาขมุงสัมมโยธานิพัทันเตพิขุนางสม,มิติงวน่นางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูยัสัตสิโนทัศเสเททัศากายาสัพเพนานาตะวันนิโนยที่มันโตจิติมันโตวนาวันโตยัสัตสิโนโมทมานาริาากามูงภิกขุนังสมิติงวนางเวนทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทามาคูบุรักิตาสเลียสูปนิสาเทวาสริยมาคูบุรักิตานักขานิบุรักิตวาอาคูมันทวะหักกาวสูนางวาสโวเสโทโสปา สักโกปาคะปูรินทัทโททัศเตเัสทากายาสเปนานะตะวันนิหนอยทิมันโตชิติมันโต,ว,นตว,วันนาว,วันโตยัส,สิโนโมทมานาพิกามูพิกูนั่งสมิติงวันนั่งอาถาคูสะภูเทวตาชาละมัคคิสิกา,าลิวะอะลิทกกาจะโรชาจะอุมาปุพะปุพะนิพาสิโนโวรลุนาสหธรรมมาจัจจุตาจะจเนชกาสุเลยาลุจีลาอาคูอาคูวาว,ว,วาสาวเน สีโนท้าเศรษทีถ้าศรัทธากายาสเปน,นานะตะวันนิโนยที่มันโตชติมันโตวันร้าวันโตยัสสีโนโมตมานาพิกามูพิกุนังสมิติงวะนังสัมมานามหาสัมมานามานุสสามานามุส,าานสุตมาทิธาปทูศิกาอาคูอาคูาคมโนโปทูศิกาอาถาคูหาละโยเทวาเยจาโอหิตตวาสีโนนะปา ลักขามหาปาลคาอาคูเทวายาสัตสีโนทเศเสตชะชากายาสเปนะนตวนณิหนุยที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยาสัตส,สีโนโมทมานาพิกามุพิกนังสมิติงว่านางสุก,กากะมะลุมหาอาลุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทาตะไคาหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักวิจักขณาสัทธามัตตาหาลักขชามิศกาจายาสัตสีโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสา พิวัตสติสทัศเทศสตากายาสพเพนนานัตะวันวนิโนที่มันโตชุติมาโตวนาวันโตยสัสติโนโมทมานาพิการมุพิขุนังสมิติงว่านางเขมิตาตุติตายา